สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ What If จากช่อง Not Read AI นะครับลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีทุกอย่างที่เราใช้กัน ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตมือถือ อยู่ดีๆ ก็ดับวูบลงพร้อมกันหมดเลย ฟังดูแล้วเหมือนฉากในหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนี่คือสถานการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์เขากังวลกันจริง ๆ นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพายุสุริยะระดับที่เรียกว่าคิลล์ช็อตมันพุ่งเข้าชนโลกของเรา โอเค ก่อนที่เราจะไปดำดิ่งลงไปในความโกลาหลเนี่ยนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าวันนี้เราจะคุยอะไรกันบ้าง เราจะเริ่มจากการทำความรู้จักกับตัวภัยคุกคามกันก่อนเลย ว่าไอ้เจ้า คิลล์ช็อต เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จากนั้นเราจะค่อยๆ ไล่ดูผลกระทบที่มันตามมาเป็นทอดๆ เหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันไปเลยครับ แล้วพอมันพังไปหมดแล้วเนี่ย การฟื้นฟูมันจะยากแค่ไหน มีอุปสรรคอะไรบ้าง และสุดท้ายเลยก็คือ เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อเตรียมรับมือกับมันครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย พายุสุริยะระดับ คิลล์ช็อต เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องมานั่งคุยกันในวันนี้ คือคำว่า คิลล์ช็อต เนี่ยฟังแล้วมันดูน่ากลัวมากเลยใช่ไหมครับ เหมือนแบบยิงนัดเดียวตาย แต่ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะมายิงคนให้ตายโดยตรงนะครับ เป้าหมายของมันจริง ๆ แล้วก็คือโครงสร้างพื้นฐานของเราต่างหาก พูดง่ายๆ ก็คือมันเป็นการยิงนัดเดียว ที่จะทำลายเทคโนโลยีทุกอย่างที่ทำให้โลกสมัยใหม่ของเรามันหมุนไปได้ นึกภาพตามนะครับ ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต ระบบการเงิน โทรศัพท์มือถือ ทุกอย่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้จะถูกปิดสวิตช์พร้อมกันหมดเลย ทีนี้เพื่อให้เข้าใจว่ามันทำงานยังไง เราต้องรู้จักผู้เล่น 2 ตัวหลักของมันก่อนนะครับ ตัวแรกเรียกว่า solar flare หรือการลุกจ้า ให้ลองนึกภาพเหมือนเรากำลังดูคนยิงปืนนะครับ ไอ้เจ้า solar flare เนี่ยมันก็คือแสงวาบจากปากกระบอกปืน มันเป็นแค่รังสีครับ เดินทางด้วยความเร็วแสงเลย ปุ๊บเดียว 8 นาทีก็ถึงโลกละ ผลของมันก็คือระบบวิทยุสื่อสารเจ๊ง นี่คือสัญญาณเตือนแรก แต่ตัวที่อันตรายจริง ๆ ตัวร้ายตัวจริงเนี่ยคืออย่างที่ 2 ครับ เรียกว่า CME หรือการพ่นมวลโคโรนา อันนี้แหละครับคือกระสุนปืนใหญ่ที่ยิงตามแสงออกมา มันเป็นก้อนพลาสมากับสนามแม่เหล็กขนาดยักษ์เลยนะครับ เดินทางช้ากว่าแสงเยอะ ใช้เวลาอย่างน้อย 15 ชั่วโมงกว่าจะมาถึง และไอ้เจ้ากระสุนลูกนี้แหละครับ ที่เป็นตัวการของคิลล์ช็อตที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ งั้นลำดับเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนหนัง 3 องก์เลย องก์แรก 8 นาทีหลังจากที่ดวงอาทิตย์ ระเบิด ตุ้ง แสงวาบหรือ flare ก็มาถึงโลก ผลคือวิทยุทั่วโลกดับสนิท ในระดับที่รุนแรงที่สุดเลยนะครับ แล้วจากนั้นก็จะเข้าสู่องก์ที่ 2 ซึ่งเป็นช่วงที่น่ากลัวที่สุด คือช่วงสงบก่อนพายุ มันจะเงียบไปประมาณ 15-18 ชั่วโมง ช่วงนี้แหละครับที่คนอาจจะตายใจ คิดว่าเออไม่มีอะไรแล้วมั้ง แต่เปล่าเลย กระสุนปืนใหญ่มันกำลังเดินทางมาอยู่ แล้วพอเวลาผ่านไป องก์สุดท้ายก็เริ่มขึ้น CME พุ่งเข้าชนโลก ตู้ม ทีนี้แหละครับ หายนะของจริง มันจะโจมตี 2 เป้าหมายพร้อมกัน พายุรังสีระดับ S5 จะซัดใส่ดาวเทียมในอวกาศ ส่วนพายุแม่เหล็กโลกระดับ G5 ก็จะถล่มโครงข่ายไฟฟ้าบนพื้นดิน เละไปพร้อม ๆ กันเลย และไอ้เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่แค่จินตนาการนะครับ ไม่ใช่หนังไซไฟ เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ย้อนกลับไปในปี 1859 โลกเราเคยโดนพายุสุริยะลูกใหญ่เบิ่ม ที่เรียกว่าเหตุการณ์คาริงตัน ซึ่งถือว่าเป็นพายุที่แรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมาเลยนะครับ ตอนนั้นน่ะเทคโนโลยีเรามีแค่โทรเลขเองนะ แต่แค่นั้นก็ยังเอาเรื่องเลยครับ พายุมันแรงซะจนทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าวิ่งเข้าไปในสายโทรเลข จนเสาโทรเลขเนี่ยมีไฟ spark ออกมา พนักงานโดนไฟช็อต แล้วบางที่คือกระดาษที่ใช้รับโทรเลขเนี่ยลุกเป็นไฟเลย โอ้โห แล้วแสงออโรราที่เกิดขึ้นนะ สว่างไปทั่วโลกเลยครับ ขนาดประเทศที่อยู่ใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรอย่างโคลอมเบียยังเห็น แล้วมันสว่างขนาดที่ว่าคนสมัยนั้นน่ะสามารถหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่านตอนกลางคืนได้ โดยใช้แค่แสงออโรรานี่แหละ ไม่ต้องใช้ตะเกียงเลย เหตุการณ์ครั้งนั้นล่ะครับ ที่กลายเป็นเหมือนไม้บรรทัดที่เราใช้วัดความรุนแรงของพายุสุริยะมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็นี่ครับ ตัวเลขที่ฟังเราต้องขนลุกนิด ๆ มีงานวิจัยในปี 2012 เขาบอกว่ามันมีโอกาสถึง 12%ที่พายุระดับคาริงตันเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกครั้งภายใน 10 ปีข้างหน้า 12%ฟังดูอาจจะไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่สำหรับภัยพิบัติระดับล้างบางเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับ แล้วที่พีคกว่านั้นคือในปี 2012 เดือนกรกฎาคม มันมี CME ระดับคาริงตันจริง ๆ ระเบิดออกมาจากดวงอาทิตย์เลยครับ แต่เราโชคดีแบบไม่รู้จะเรียกว่าโชคดีได้ยังไงคือ มันพุ่งเฉียดโลกเราไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลย รอดมาได้อย่างหวุดหวิดจริง ๆ โอเค ทีนี้พอเจ้ากระสุนปืนใหญ่หรือ CME มันเดินทางมาถึงโลกแล้วเนี่ย อะไรจะพังเป็น 2 อย่างแรก 2 อย่างที่จะเป็นเหมือนโดมิโนตัวแรกที่ทำให้ทุกอย่างล้มตามกันมา เรามาดูกันครับ สำหรับบนพื้นโลกนะครับ ตัวการทำลายล้างหลักเลยเนี่ยเขาเรียกว่ากระแสเหนี่ยวนำแม่เหล็กโลกหรือ GIC เอาง่ายๆเลยนะครับ พอ CME มันชนกับสนามแม่เหล็กโลกปุ๊บ มันจะเหมือนมีคนแอบปั๊มกระแสไฟฟ้าแปลกปลอมเข้าไปในสายส่งไฟฟ้าแรงสูงของเรา ปัญหาก็คือหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดยักษ์ของเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างมาให้รับมือกับไฟฟ้าแบบนี้ ผลก็คือมันจะร้อนจี๋เลยครับ ร้อนจนกระทั่งแกนข้างในมันหลอมละลาย แล้วก็พังแบบซ่อมไม่ได้เลย นี่ไม่ใช่แค่ไฟดับธรรมดานะครับ แต่มันคือการทำลายหัวใจของระบบไฟฟ้าทิ้งไปเลย ขณะเดียวกันเลยนะครับ บนอวกาศก็เกิดเรื่องใหญ่ไม่แพ้กัน พายุสุริยะเนี่ยมันจะไปอัดพลังงานใส่บรรยากาศชั้นบนของโลกทำให้มันร้อนแล้วก็พองตัวฟูขึ้นมาเลยครับ ทีนี้ดาวเทียมที่โคจรอยู่ไม่สูงมาก ที่เรียกว่าวงโคจรต่ำหรือ LEO อย่างพวกดาวเทียม Starlink หรือแม้แต่สถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยอยู่ดีๆ ก็เหมือนต้องบินฝ่าอากาศที่มันหนาขึ้นมาเฉยเลย มันเหมือนกับว่าคุณกำลังขับรถอยู่ดีๆ แล้วมีคนเอากำแพงอิฐที่มองไม่เห็นมาขวางหน้า ผลก็คือแรงต้านมหาศาล มันจะเบรกดาวเทียมให้ช้าลง แล้วก็ค่อยๆ ถูกดึงให้ร่วง ร่วงลงมาสู่โลกแบบควบคุมไม่ได้เลย ซึ่งเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับ ไม่นานมานี้เอง ปี 2022 ดาวเทียม Starlink เกือบ 40 ดวง ร่วงลงมาเพราะเหตุการณ์แบบนี้แหละครับ แต่ตอนนั้นเป็นแค่พายุเล็กๆ นะ แล้วมันไม่ได้จบแค่ดาวเทียมวงโคจรต่ำนะครับ พวกที่อยู่สูงขึ้นไปอีกอย่างเช่นดาวเทียม GPS ซึ่งสำคัญมากๆเนี่ย ก็จะโดนรังสีพลังงานสูงอัดเข้าไปเต็มๆ จนแผงวงจรพัง ใช้การได้ไม่ถาวร พอ GPS ที่เปรียบเสมือนเป็นนาฬิกากลางของโลกล่มสลายไป มันจะเกิดสถานการณ์ที่แบบสิ้นหวังมากครับ เขาเรียกว่าวงจรแห่งความมืดบอด คือคนคุมไฟฟ้าที่อยู่บนพื้นดินก็ติดต่อใครไม่ได้เพราะดาวเทียมเจ๊ง ส่วนคนคุมดาวเทียมที่อาจจะยังรอดอยู่ ก็ทำงานไม่ได้เพราะไม่มีไฟฟ้าใช้ คือต่างคนต่างมืดบอด ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นยังไง แล้วจะเริ่มซ่อมเริ่มแก้อะไรได้ยังไงล่ะครับทีนี้ ครับแล้วพอไฟฟ้าดับดาวเทียมร่วงพร้อมกัน เรื่องมันไม่จบแค่นั้นแน่ๆ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นครับเพราะผลกระทบระลอก 2 ที่ตามมาเนี่ย มันจะทำให้สังคมที่เราอยู่กันทุกวันนี้ พังครืนลงมาเร็วแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ พอเราพูดถึง GPS ล่มเนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงแค่ว่า เออ ก็ใช้ Google Map ไม่ได้ หลงทางแค่นั้นหรือเปล่า ไม่ใช่เลยครับ การเสีย GPS ไปเนี่ย มันร้ายแรงกว่านั้นเยอะมาก มันเหมือนกับว่ามีคนไปดึงปลั๊กนาฬิกากลางของโลกทั้งใบออกไปเลย เพราะว่าทุกอย่างในโลกดิจิทัลของเราตั้งแต่เน็ตมือถือไปจนถึงตลาดหุ้น มันต้องอาศัยสัญญาณเวลาที่แม่นยำสุดๆ ระดับนาโนวินาทีจาก GPS เพื่อให้ทุกส่วนทำงานประสานกันได้ครับ แล้วพอไม่มีนาฬิกากลางแล้วจะเกิดอะไรขึ้น 1. ภาคการเงินครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกหยุดเทรดทันที เจ๊งเลย เพราะว่ามันไม่สามารถประทับเวลาหรือ time stamp ได้ว่าใครซื้อใครขายก่อนหลัง เงินหลายล้านล้านบาทค้างเติ่งในระบบ 2. การสื่อสาร เครือข่าย 5G อินเทอร์เน็ตล่มตามไปติดๆ เพราะอุปกรณ์ในระบบมันคุยกันไม่รู้เรื่อง มันไม่รู้ว่าข้อมูลแพ็กเกจไหนมาก่อนมาหลัง และ 3 อันนี้คือตลกร้ายเลยครับ คือขนาดจะพยายามกู้ไฟฟ้ากลับมานะ ก็ยังทำได้ยากขึ้นอีก เพราะเครื่องมือที่วิศวกรต้องใช้เพื่อดูว่าไฟเสถียรหรือยัง มันก็ต้องใช้เวลาจาก GPS เหมือนกัน สรุปคือจะซ่อมก็ยังซ่อมไม่ได้ ทีนี้เรามาดูภาพรวมของหายนะที่มันซ้อนๆกันอยู่นี่นะครับ มันจะล้มกันเป็นทอดๆเลย เริ่มจากน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้า ปั๊มน้ำไม่ทำงาน ไม่เกิน 24 ชั่วโมง น้ำในก๊อกก็ไม่ไหลแล้วครับ จบ ต่อมา อาหาร ตู้เย็น ตู้แช่ในซูเปอร์มาร์เก็ตดับหมด ห่วงโซ่ความเย็นขาดสะบั้น อาหารสด อาหารแช่แข็ง เน่าเสียทั้งหมดภายในไม่กี่วัน ต่อมา โรงพยาบาล โอเค เขามีเครื่องปั่นไฟ แต่เชื้อเพลิงน่ะ มีสำรองใช้ได้แค่ 3-4 วัน หลังจากนั้นเครื่องช่วยหายใจ เครื่องฟอกไต ทุกอย่างดับหมด และสุดท้ายการขนส่ง ปั๊มน้ำมันทุกปั๊มต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่มีไฟก็เติมน้ำมันไม่ได้ รถวิ่งไม่ได้ การขนส่งทุกอย่างหยุดนิ่ง จบเห่กันหมด และในบรรดาเรื่องเลวร้ายทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตัวที่ถือว่าเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาให้ทุกอย่างพังเร็วขึ้นอีก ก็คือระบบเชื้อเพลิงนี่แหละครับ เพราะว่าตั้งแต่โรงกลั่นการขนส่งทางท่อ มาจนถึงหัวจ่ายที่ปั๊มน้ำมัน ทุกขั้นตอนมันต้องใช้ไฟฟ้าหมดเลย พอไม่มีเชื้อเพลิงแผนฉุกเฉินอะไรที่วางไว้ก็แทบจะไร้ค่า ไอ้ที่บอกว่าโรงพยาบาลอยู่ได้ 3 วันน่ะเหรออาจจะไม่ถึงวันด้วยซ้ำเพราะมันไม่มีใครขนน้ำมันไปเติมเครื่องปั่นไฟให้ได้ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าการล่มสลายแบบเร่งความเร็ว คือการพังของระบบหนึ่งมันจะไปเร่งให้อีกระบบพังเร็วขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะทุกอย่างพังพินาศไปหมดแบบนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะกลับมาได้ยังไง การฟื้นฟูมันจะหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วอะไรคือกำแพงที่ใหญ่ที่สุดที่ขวางเราอยู่ ตัวเลขนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่สำคัญที่สุดในเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ 3-4 ปีนี่คือเวลาที่ต้องใช้ในการสั่งทำและรอรับหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงตัวใหญ่ ๆ แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนี่คือในสภาวะปกติที่โลกยังสงบสุขดีอยู่ ทีนี้ลองคิดดูว่าถ้าพายุสุริยะมันทำลายหม้อแปลงแบบนี้ เป็นร้อยๆ เป็นพันๆตัวพร้อมกันทั่วโลกจะเกิดอะไรขึ้น คือทุกคนก็จะแย่งกันสั่งหม้อแปลงใหม่ แต่โรงงานที่ผลิตได้มันมีอยู่ไม่กี่แห่งในโลกนะครับ และไอ้หม้อแปลงพวกนี้มันไม่ใช่ของที่ผลิตทิ้งไว้เป็นสต็อกด้วย มันต้องสั่งทำทีละตัว ดังนั้นการขาดแคลนหม้อแปลงนี่แหละครับ คือคอขวดที่ใหญ่ที่สุด ที่จะเปลี่ยนเวลาในการฟื้นฟูของเรา จากที่อาจจะคิดว่าเป็นหลักเดือน กลายเป็นหลักปี หรืออาจจะลากยาวไปเป็น 10 ปีเลยก็ได้ เพราะข้อจำกัดสุดโหดนี่แหละครับ แผนการฟื้นฟูมันเลยต้องแบ่งเป็น 3 สเต็ปใหญ่ๆ สเต็ปแรกในช่วง 30 ถึง 90 วันแรก คือเฟสของการเอาชีวิตรอด เป้าหมายคือต้องทำยังไงก็ได้ให้คนตายให้น้อยที่สุด รีบซ่อมระบบน้ำให้กลับมาใช้ได้ แล้วก็หาพื้นที่ที่โชคดี โรงไฟฟ้ากับหม้อแปลงไม่พัง เพื่อสร้างเป็นเหมือนเกาะแห่งพลังงานขึ้นมา พอรอดตายกันแล้วก็เข้าสู่สเต็ปที่ 2 ช่วง 3 เดือนถึง 3 ปี อันนี้คือเฟสสร้างกระดูกสันหลัง ก็คือการไปแย่งชิงจัดหาหม้อแปลงจากทั่วโลกมาติดตั้ง แล้วค่อยๆ ลากสายไฟเชื่อมเกาะพลังงานแต่ละเกาะเข้าหากัน และสุดท้ายสเต็ปที่ 3 ซึ่งอาจจะใช้เวลา 3 ปี 10 ปี หรือมากกว่านั้น คือเฟส reboot สังคมดิจิทัล คือการเริ่มยิงดาวเทียม GPS ขึ้นไปใหม่ แล้วค่อยๆ เอาระบบการเงิน ระบบอินเทอร์เน็ตกลับคืนมาทีละนิดๆ อย่างช้าๆ พอเราเห็นแล้วว่าโลกที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเปราะบางขนาดไหน คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง เราจะสร้างเกราะขึ้นมาป้องกัน หรืออย่างน้อยก็ลดความเสียหายในอนาคตได้ยังไง จริง ๆ แล้วมันก็มีทางออกที่ผู้เชี่ยวชาญเขาเสนอกันไว้นะครับ หลักๆ เลยมี 4 ข้อ ข้อแรกคือไปเสริมความแข็งแกร่งให้ระบบไฟฟ้าของเราเลย ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันเอกแส GIC นี่ซะ แพงหน่อยแต่ก็ถูกกว่าการที่ประเทศต้องไฟดับไปเป็น 10 ปีแน่นอน ข้อ 2 คือ สร้างระบบเทียบเวลาสำรองขึ้นมาบนพื้นดิน จะได้ไม่ต้องไปฝากชีวิตไว้กับ GPS อย่างเดียว ข้อ 3 คือสร้างคลังหม้อแปลงสำรองในระดับประเทศเลย เหมือนกับที่เรามีคลังน้ำมันสำรองนั่นแหละครับ เกิดเรื่องปุ๊บจะได้มีของใช้ทันที และข้อสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุด คือต้องเขียนแผนรับมือภัยพิบัติระดับชาติขึ้นมาใหม่หมดเลย เพราะแผนที่เรามีกันอยู่ตอนนี้มันเอาไว้รับมือกับน้ำท่วม แผ่นดินไหวที่เกิดเป็นจุดๆ ไม่ใช่สำหรับสถานการณ์ที่ทุกอย่างพังพร้อมกันทั้งประเทศ และพังนานเป็นปีๆแบบนี้ เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้เนี่ยนะครับมันก็พาเรากลับมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยว่าไอ้โครงสร้างพื้นฐานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันทุกวินาทีตั้งแต่ลืมตามาเปิดไฟ หยิบมือถือมาไถ ไปจนถึงการกดเงินจากตู้ ATM เนี่ย จริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่เราคิด และชีวิตสะดวกสบายของเรามันอาจจะแขวนอยู่บนเส้นด้ายที่บางกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้เยอะเลยนะครับ ครับและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพายุสุริยะระดับคิลล์ช็อตนะครับ หวังว่าการสำรวจสถานการณ์สมมุตินี้จะช่วยให้เราได้กลับมามองโลกรอบตัว และตระหนักถึงความสำคัญของการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามมาจนถึงตรงนี้นะครับ หากชื่นชอบเนื้อหาของเราก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Not Read AI เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป นี่คือรายการ What If จากช่อง Not Read AI แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ